ว่ายังไงล่ะครับ
ใส่ใจได้แต่มองแม่นบ่
อืมน่า
ใส่มองได้ทั้งป่า
น่า
เออ
เพลงอะไรอีกวันนี้
ใช่แล้ว
อยากเป็นลูกเขย
เคย
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
มาเจอกับบ่าวที่ใหญ่อีกแล้ว
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อคือมื้อนี้ก็ไปเบิกเงินให้บ่าวเจียซื้อชุดใหม่เนาะตอนนี้ผู้เบิ่งทางข้างก็บ่ได้ฮู้เลยว่าเป็นบ่าวเจีย
อืม
เสื้อทรงศอกทรงเสียคือมื้อนี้เฮาก็สิพาบ่าวเจียมาหาผู้สาวเนาะอืมสิหาเมียให้เพิ่นให้เพิ่นเป็นหลักเป็นแหล่งมื้อนี้เฮาสิมาจีบสาวทุกคนจีบสาวในเอซ่าเออสาวไทย จีบสาวในเอซ่าเนาะต้องมาเบิ่งว่ามาเบิ่ง skill การจีบสาวไอเจียว่าสิติดบ่คันติดเจ้าก็ไปอยู่กับเขาเลยอยู่ไทย
อืมอืม
สิเป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวเฮาสิมาเข้าแอปเอซ่าเนาะทุกคนเนาะอืมมาแบบเก่าแหละล้มเลยเด้อ
ใส่ไม่ยามาข้างๆแล้วก็
อืม เอา
จีบสาวในเอซ่าจุกกูมาพร้อมกันเลยเด้อ
อืม
ไป
เข้าสู่ระบบโอ้
อุ้ย
สวยมากคนนี้น่ารักจริง
เขาบ่เปิดกล้องวะเพลงอยู่นะก็ตุ้มตำตุ้มตำอยู่ที่บ่อยู่อยู่เพลงนี่ก็ได้เขาบ่วะ
ๆอืม
อุ้ย
อืม
นางฟ้า
อืมสบายดีครับ
สวัสดีครับอ้า
อ้าว
วคนบักกำงาม
อืมอืมเห็นแต่หน้า
ส่วนหลายเขาบ่เปิดไมค์นะเออเขาบ่เปิดกล้องนะเอ้าเบิดเพจไปนี่
เออ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
หน้า เลยอ่ะ
คนนี้บ่ครับโอ้เขาคุ้นหนาเจ้าไอเจีย
อืม
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงพี่อะ
อ๋อคุณบ่ครับ
อะไรนะ
หรือว่าจะเจอกันในความฝัน
แบกอะไรสักอย่างอ่ะใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
อืม
อืม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาว่าจังไดวะ
ไม่ใช่
อืม
เหมือนมากที่พี่ร้องเพลงอ่ะ
อ๋อ
ใช่ปะวะ
ใช่ครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แหละ
ชื่ออะไรครับชื่อยุ้ยเอาคุณยุ้ยมีแฟนหรือยังครับ
ชื่อยุ้ยค่ะ
ยุ้ยโอ้โหชื่อยุ้ย
ไม่ใช่ยุ้ย
ยุ้ย
ค่ะ
อ๋ออยู่จังหวัดไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
อ๋อ
เคยมาเที่ยวลาวบ่ครับ
ไม่เคยค่ะแต่อยากไปอยู่
นี่ไอเจีย
อืม
มาหาพี่ชายผมก็ได้
อืม
พี่ชายผมโสดด้วยนี่
อ่าฮะ
นี่
อืม
เอา
<laughs>
เกินเลย
เขาเรื่องข่อย
เอาเจ้ากระล่มกับลาตีสิเป็นหยังเนาะแล้วก็ล่มกับเจ้าอยู่
อืม
สวัสดีครับ
<laughs> เอาจึ้งเลยซึ้งเลยจึ้งเลย
ตอนนี้
อ้าว
โซสกิลจีบสาวเนี่ยที่แหละ
อยู่บ่เป็นดอกจีบสาว มันจะจีบ
เอาแล้วคือ เราข้างมาจากโอ้ไม่ได้ข้าง
ไม่ได้ค่ะ
เกี่ยวเราข้างโอ้เราฟังอยู่
ฟังอยู่เพิ่นฟังเพิ่นอยู่เพิ่นฟังอยู่
เฮ้ยแต่ใช่ใช่ปะ
น้องมีแฟนหรือยังไว
ใช่ก็ใช่ครับเอ้า
ใช่
อ้าวน้องมีแฟนหรือยัง
เด้น้องมีแฟนหรือยังแล้ววะ
มีค่ะ
อ้าว
อ้าว
บ่เป็นหยังบ่ได้จีบแฟนเรา
บ่บ่บ่ บ่บ่เป็นหยัง อือ
ไม่ไม่โมเป็นหยัง
โอ้ยบ่จักลูกบ่จักเต้าบ่นี่
เออ โอ้สวยยิ่งมากเลย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 โอ้กดใจโอ
อ๋อเขาเห็นไอ้เจีย
้ อืม
เขาเข้าใจเลย
อืม
คอยอยู่คอยอยู่
อืม
พี่ เปิดกล้องมี่คนเลย โอ้คนดัง
โอ้ไอ้เจียเขาเห็นเขาจื่อเจ้าวะ
แคปจังเลยนี่มาขอแคปหน้าหน่อย
เห็นบ่ออก
พี่หันพี่หันหน้ามาหน่อยแคป
โล
พี่ใช่คนดังไหมนี่ เอากล่องไม่ได้อ่ะมันแคปบ่ได้อ่ะ
ไอ้เจีย
ได้ดีดิมันบ่ได้มันเป็นภาพมืดอ่ะ
ไอ้เจียเขาว่าเจ้า จะมีคนดังเขาว่า
พี่แป๊บนึงนะพี่
อืม
พี่อย่าเพิ่งปัดนะพี่
โอเคนี่เอา
อ่า
หันหน้าหน่อยพี่หันหน้าหน่อย
อ่าหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
ทำไมพี่ไม่เปิดไมค์
เอา
อ้าวเปิดอยู่
ก็เปิดอยู่นี่ได้ยินบ่ครับนี่
เอาเขาบอกนี่ยินเสียง มันมันไม่ได้ยินเสียงพี่
สัญญาณน้องไม่ดี
พี่พูดใหม่
ได้ยินไหมครับ
ฝนตกไหม
อะไร มันคนดังก็เลยพี่ใช่คนดังไหมนี่
ไม่ ไม่ดังไม่ดังมีคนดัง
เอาลำโพงมาเสียมดูบ่ได้ยินเสียง
อืมเอาเขาจื่อข่อยนะส่วนหลายทุกคนเลย
อืม น่าจีเพิ่นแล้วจ้ะ
ไอ้เจียก็บ่โชว์สกิลการจีบสาวเว้ย
มาจีบ่เป็นนี่ว่ะ
เด้
รักนะจุ๊บจุ๊บ อืม
บ่ทันฮอดสิบแปดไอ้เจียเข้าคุก
อืม
เฮ้ยเหมือนคนดังเลยอ่ะ
อืมคนดังอีกแล้ว
คุณคุณมาก
นี่ก็ลังอยู่แล้ว พี่ต้องไปแถขน
ไอ้หน้า
เออ
ลัง
ไอ้
เออ
แล้ว
เจียเขาจื่อเจ้าเห็นบ่ออกคลิปข่อยแป๊บเดียว
พี่พี่ พี่จะไปแขคนดังเหรอ
เขาจื่อเจ้าเห็นบ่
แม่นแล้ว
มันคุ้นคงคงเลยมัน น่าคุ้นมาก
เอาเห็นไอ้เจียเจ้าหน้า
อืมนะ
แต่น่าจะไม่ใช่มั้ง
คุณ เราอ่าเราเคยออกไม่ปลดหนี้มาก่อนครับนี่คนนี้
จริงจัง
เซ็ต
เก่าอยู่ยัก
เฮ้ย
มือเดียวเลยเลย
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องหมวยสวัสดีครับน้องหมวย
เราไม่ได้ชื่อหมวย
ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองอ่านอ่า
สวยจริงๆเลยมีแฟนหรือยังครับ
ชื่อเนยครับ ชื่อเนย
ชื่อเนยอ๋อ <laughs> ชื่อเนยอุ้ยทำไมหน้าฮักแท้ครับ
ยังเรียนอยู่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
อืม
กี่ขวบแล้วครับสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ให้เดา
ให้เดาโอ้ให้เดา
สิบแปดครับสิบแปด
ให้เดาน่าจะประมาณอ่า
สิบแปดสิบแปด
สิบหก
ยี่สิบ
ถูก
อ้าว
อืม
ถูกแล้ว
อย่างนี้ต้องกินพิซซ่าได้ไหมไอเจีย
อย่างนี้ต้องมีรางวัล
รางวัลอะไรครับ
อ่ารางวัลของคนตอบถูกก็น่าจะเป็นอ่าเงาะ
<laughs>
แล้วอะไรอ่ะ
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีเพชรบุรีนี่มันแถวใดวะเพชรบุรีนี่วะ
คุณแถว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 ไก่ชายแดนกระเมียนหมัว
เคยมาเที่ยวลาวไหมครับ
ไม่เคยครับ
โอ้
อืมไปมามาไหมพี่จะพาไปมาลาว
คิดว่าเคยมาเที่ยวลาว <laughs>
<laughs>
พูดใส่ก็ไม่เก่งปันใดก็ยังอยากเว้าอยู่
เออ
สวัสดีคนไทยฝั่งนู้นโดยกง
อืมอ้าวน้องก็น่ารักดีนะ
อุ้ยตาหักแต่ว่า
อุ้ย อืม
เราคือเป็นตาหักแต่ว่า
ขอบคุณครับ
โอ้กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้กดหัวใจไปหลาย
เอาเราเป็นตาหักดีเนาะ
อืม
เสียดายเรามีแฟนก่อนไปเท่ากับจีไปได้เนี่ย
อ่า
อืม
โปรโมทให้อายเลยให้ไอเจียเลย
มีมีมีแฟนแล้วบ่
ไม่มีครับ
โอ้พูดไทยไม่เป็น
เคยมาเที่ยวลาวป่ะครับ
พูดไทยไม่บอกเก่งปานใด
แต่แต่ฟังภาษาลาวได้บางคำนะ
โอ้เคยมาเที่ยวลาวป่ะครับ
ไม่เคยครับ
โอ้เคยฟังเพลงลาวไหมครับ
เหมือนเคยได้ยินผ่าน
โอ้ได้ยินผ่าน
ๆบางเพลง
ๆเอาได้ยินผ่านๆแสดงว่าเขาบ่จักเพลงเจ้า
อืม
อืม
นึกเขาบ่ได้ฟังอืม
เพลงอะไรอะครับ
โอ้ยเยอะได้เพลงเราครับ
อืม
เคยฟังเพลงไหนแล้วครับเพลงลาวเพลงที่มันดังๆนะมันร้องว่ายังไงล่ะครับ
จำชื่อเพลง
ใส่ใจได้แต่มองแม่นบ่
น่า
ใส่มองได้ทั้งป่า
น่า
เฮ้ย
เพลงอะไรอีกวันนี้
ใช่แล้วได้
อยากเป็นลูกเคย
เคยของแม่เจ้า
ทำไมอะพี่เป็นคนร้องเหรอคะ
อ่า
อ้าว <laughs> นี่เขาเป็นคนร้องครับ
นี่ครับ พี่ชายผมเป็นคนร้อง
เพลงอะไรอะหนูเดี๋ยวหนูจะลองไปฟัง
อ่าเพลงง่าย
อ้าว
ง่าย
เพลงง่ายหรือว่าอ่าพอแม่อ้ายถามหาอยากเป็นลูกเขยนี่คนนี้เขาร้องนะ
ใช่ครับคนนี้เลยครับ
เพลงเพลงอะไรนะคะ
เพลงง่าย
แพงง่ายแพงง่าย
ง่าย
เพลงเพลง
แพงง่าย
แพง
เพลง
แพง
แพง
เออแพงง่าย
แต่ตอนนี้เขาแพงนอก
อืมตัวนี้ตัวตัวนี้เพลงนอก
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
อ้าว
มันแปลว่าอ่า
ลูกเคยใส่มอง
แปลว่าจังไงวะมันแปลว่าจังไงแพงง่าย
มันแปลว่ารักรัก หักอ้าย
ฮัก
หักน้อง
อ้ายหักน้องฉันรักเธอสิประมาณนี้นะครับ
อืม
อ๋อ
อ่าลอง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 เบิ่งหา
อืม นัก
<laughs> แล้วหลงว่า
เขาไม่เคยฟังเขาจะไปร้องอยู่แล้วเนาะ
อืม
อุ้ย
เพลงอ๋อเจอแล้วอุ้ย พี่คนนี้เป็นคนร้องไม่ใช่เหรอหรือเปล่า
นี่คนนี้เขาร้อง ตอนนั้นอ่าเขายังหนุ่มอยู่มันก็เลยดูดีตอนนี้เขาอ่า
เมื่อเมื่อสามปีที่แล้วเหรอคะ
โอ้
อืม
ใช่ครับหน้าเปลี่ยนไปไปมาก
แพ้แพ้แพ้อากาศครับแพ้อากาศที่ลาว
อืม
ใครมีขวดน้ำเก่าอย่าเพิ่งเท
ปก
โอ้ เรา แต่คน เอามารีไซเคิล คนฟังเยอะนะ
เทเลยครับน้องไม่เป็นไร แม่นบ่
น้อยไปกล้องนี้ ไปแล้วนะครับ
ครับผม
อืม
โอ้
โอ้
ยนะครับว่าไอเจีย
นะฮักอีหลีแหละ
สำลูกเลยจะจะเอากินกันนะ
นะฮะ
อืม
เป็นลูกสาวจะได้
สู้สกิลนี่จีไอเจียนี่เหมาะเลย
อืม อะไรครับตัวนี้ อยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับผมรวยนะครับ
อืม
ใช่ไหม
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 สวัสดีครับผมรวยนะครับ
ใช่ไหม
ผมชื่อรวยนะครับ
ช่วยด้วยครับ
จริงเหรอคะ
ครับผม
มันเหมือนคนนึงอะ
มันคนไหนครับ
คนไหนวะ
เหมือนคนร้องเพลงอะ
โอ
อย่าบ้อกเลยว่าเป็นเพลง ผมเป็นนักร้องครับ
เพลงอะไรนึกไม่ออก ใช่ไหมคะใช่จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ คือสิบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เพลงอะไรครับ
ใส่ใจได้แต่มองแม่นบ่
เพลง อ่าใช่ใช่เพลงนี้แหละ
โอ้ใส่มองก็ไล่ทั้งป่า
นาน
ใช่ไหม
อืมใส่ใจก็ไล่ทั้งนา
ใช่ก็ใช่ครับ
ใช่ก็ใช่ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืม อ่าคันคันร้องน้องจะให้อะไร
น้องไก่ น้องไก่อยู่คนเดียวมาดนมามีใจคนไหนเข้า
น้องจะให้ เซอร์เซอร์
เอาท่อน
มา
พี่ไหม
พี่ดิอย่าไปร้องท่อนผู้หญิงดิ
อ้าว
พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่
นางมาเป็น
ใช่
ใช่บ่วะ
ใช่
แม่นบ่วะ
จำหน้าได้
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แมนบอ
จำหน้าได้บ่ครับ
ใช่
ใช่แม่นบ่
ใช่
เคยฟังไหม
เคยฟังสองเพลง
เอาเคยฟังสองเพลง
เพลงอะไร
เพลงอะไร
จำไม่ได้อ่ะ
อืม
ถ้าพี่ร้องขึ้นมาจำได้อยู่แต่จำชื่อเพลงไม่ได้
ไม่ต้องจำเพลงก็ได้น้อง
อืม
ถ้าสมมติ
จำ
จำหน้าพี่ก็ได้
ว่าเรานั้นเป็นแฟนกัน
จำหน้าพี่ก็ได้
ใช่ไหม
ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดี
ใช่ ไม่ใช่ตรงไหนดูหน้าก็ดิ
อืมดูดูดูให้ชัดๆนะ
ดูหน้าเขาที่ไม่ใช่ตรงไหนนี่
ใช่
อืม
อืม
อืม เมื่อสามปีที่แล้วเขาหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะ
หนูชอบเขาอยู่ช่วงนึงนะ
ตอนนี้เท่าแล้ว
หรือข้อยได้ยินเสียงผัวมันเมื่อกี้นี่ อ้าวไผวะ เมื่อกี้นะผัวน้อยมันจะหัก สเปคอาเจียอยู่แล้วนี่
อืม
สวัสดีครับ
อืม
แม่นได้หาสาวสองเนี่ยสเปคเจ้าเลย
อืม อืม
เมื่อกี้นี่นี่
มีคลิปเลยนะ
ไม่ใช่ครับอืม
ฮะ
อืม โอ้
โอ้
นอนอยู่เลยดิ
เพชรเฮาสิเบิดอะเนาะเฮาตื่มเมื่อกี้นี่อุ้ย
คืออะไรก็คืออะไร
อุ้ย
คือมันมันใต้สะพานไง
สวัสดีค่ะ
ไอ้เวยไม่เล่า
เอา ด่าเฮาบ่วะ
อืมมันมาจากไหน
หุย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนครับ
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนครับ
อ๋อแต่งหน้าคิดว่าแล้วต้องไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนครับ
ตาคุณคุ้นว่ะ
เฮ้ย
อย่ากลับดึกนะครับ
พี่เป็นห่วงนะครับ
ถ้าคุณคุณนะ
อย่ากลับดึกนะครับ
คุณอะไรครับ คุณหน้าเธอ
เนี่ยเท
ไปเที่ยวไหนครับ
อืม
แหน่ เขาคุ้นหน้าหอยไอเจีย
อืมแม่นแล้วเฮ็ดจะได้แล้วก็ขุดเขาก็บอกว่าข่อยเขาก็บอกว่าเขาอยู่ ฮะ คนสวยน่ารัก เย้ยยิ้มงาม
ขอบคุณค่ะ
อืม ทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่ นานอุ้ยใจตรงกันเลยวะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเล่น
นั่งเล่นโอ้
นั่งเล่นนั่งเล่น
นั่งเล่นกับใครครับ
มานั่งเงียบใจพี่มานี่
นั่งเล่นกับไผครับ
อ่าผัวอยู่ที่ไหนครับ
นั่งเล่นกับผัว
อ้าวกับผัว
ไหนไหนผัวไม่ดูหน่อย
เออ
ไม่รู้
โอ้ยไม่ใช่เออ
เขาเล่นสล็อตใช่ไหมครับ
เขากินกระท่อมไหมครับ
กินข้าวกิน
กินท่อมอยู่เหรอครับ อืมเออ <chuckles> โอ้สวยมากครับอืมไปทางไหน
เอาไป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 นั่งกับผัวเมื่อกี้นี่
อืม ฮะ
อืม
อีพรมาจากนี่โมเมนต์ <laughs> เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรครับ แม่ดอ
เป็นไรครับ ฮะ
อืม
อาเจีย
ทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับสาวผมแดง แสลงใจ
อืม
ไม่รู้
จะไปไหนครับ แต่งหน้าจะไปไหนครับ
หาผู้บ่าวครับ
ผู้บ่าวอยู่ไหน
อยู่เรือนครับ
โสดหรือไม่โสดครับ
ไม่โสดครับ ไปได้ครับไปเองครับ
<laughs> ลมกันเองเจ้าคน อ้าวเบิดโอ
เออ้
ย
ทำไม
กำลังขากเนาะทุกคนเนาะ
อืม
อันนี้คือเป็น อี พี แรกซื่อๆนะทุกคนอาจจะบ่ได้โชว์ skill ปานใด ถ้าคลิปนี้ฮอด สองหมื่น วิวเนาะเฮาสิเฮ็ด อี พี สองให้ทุกคนเบิ่งเด้อทุกคนต้องฝากกดไลค์กดแชร์และก็ที่สำคัญขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อทุกคนเด้อคนละหนึ่งไลค์ สำหรับใครที่อยากเบิ่ง อี พี ต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เด้อทุกคนเด้อ
ไปไปว่าเขาส่งมาหลังจาก
โอ้
ส่งมา
โอ้ยกำลังขากเนาะเมื่อกี้นี่
จีบสาวไทยกับมวนกันเนาะ
อันนั้นเมื่อกี้นี่มัน ข่อยตื่มเอซ่าทำอีถ้าข่อยถ่ายคลิปแล้วคลิปหนึ่งมาบัดนี้อ่า
มาส่งมาเบิ่งหาใจ
บ่ได้แคปหน้าจออืมมันก็เลย
ดินเล่นว่านี่ดินนี่บ่ดินบ่ใหญ่สิขาดอยู่เนาะ
ซ่าไป เอาบ๊ายบายเนาะป้อไอเจียเบิกเงินให้บาทเดียว เอาไปซื้อสุดทรงเสีย อย่างเท่
ทรงโซ
รอกว่านี้ก็มีแต่นี่แหละมาอยู่นำสองสามทิศรู้สึกว่ารอดูดีขึ้นเลยว่ะ
ปกติในวัดก็ไม่ได้ซ้ำนี่แหละ
รอกว่านี้ก็มีแต่ม้าเลยแล้วนี่ รอแห้งเนาะเอาบ๊ายบายนะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้า
อะไรไม่คือ